ครับเขาบอกเด็กวันนี้เราก็ต้องฝากครับผู้ใหญ่ต้องฝากเด็กวันนี้ มันมีคำกลอนอยู่กลอนหนึ่งเนาะ ลองอ่านดูนะ เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า จริง ทำท่าแม้นละไม้คล้ายพ่อแม่ ฟังคำกลอนนะฮะ เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ทำท่าแม้นละไม้คล้ายพ่อแม่ ผู้ใหญ่งามเด็กงามตามเหล่ากอ ถ้าผู้ใหญ่บ้าเด็กก็บอพอๆกัน นี่เขาแต่งมานะครับผมไปเขียนมา นี่คือคำกลอน ไปอ่านดูมันก็จริงเนาะ เขาบอกว่าเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าทำท่าแม้นละไม้คล้ายพ่อแม่ ผู้ใหญ่งามเด็กก็งามตามเหล่ากอผู้ใหญ่บ้าเด็กก็บอพอๆกัน เขาเขียนไว้ใต้ต้นไม้ผมไปเขียนมา และแต่ละคนวัยก็แตกต่างกันนะครับ เขาบอกวัยของคนนะมีดังนี้มีอยู่7 อย่างแล้วเข้าวัยไหนนั่น เขาบอกวัยอะไร เริ่มวัยต่อแตะ ต่อแตะต้วมเตี้ยมเต็งตึงตองแต่งตรงเต็งเตรียมตายต้องตาย นี่คือวัยของคนเอาอีกครั้งไหม เจ็ดอย่างก็บอกว่า อันดับแรกก็ต่อแตะ ต้วมเตี้ยมเต็งตึงตองแต่งตรงเต็งเตรียมตายต้องตาย วัยของคน อ้าว ชุดนี้ชุดท้ายใช่ไหมเนี่ย ชุดสุดท้ายใช่ไหม โอเค ชุดสุดท้ายทานอาหารมายัง กินยังเนี่ย เอาให้ในงานตัวเองเนาะเพราะว่าโตแล้ว ไม่เอา แมว แมวกูก็อ่านได้ อ่ะจากนี้การแสดงเต้นประกอบเพลงขอแรง ฮะ ขอแรกเบอร์โทร ขอใจขอแรกเบอร์โทรใช่ไหม เอาก็พิมพ์มาอย่างนี้ นี่ฮะ ครับการแสดงก็คือเด็กหญิงสุริยากรปานสุขน้องเมย์เสียงปรบมือหน่อยครับ ที่เสียงตบมือไม่ดังเพราะอะไรมือนึงถือถ้วยอีกมือนึงถือช้อน ก็เลยตีตบไม่ดังนะ เห็นไหม ไม่เป็นไร แล้วเธอจะเต้นในใครดูเนี่ย <laughs> เอาต่อไปเด็กหญิงสุธิดาป้อมพาเดชน้องบิว พ่อเขาชื่อตะลัด ต่อไปเด็กหญิงณัฐาพรจันสมน้องเบิ้ลนี่น้องอะไร น้องมิ้นโอ้ยอ่านเนาะตา เด็กหญิงวนิดานะครับไทยน้องปอ เด็กหญิงบุษริน บิดาทุม น้องบีม โอ้สายตานึกจะเป็นน้องมิ้นเหรอ อ่ะพร้อมแล้วเต้นประกอบเพลงขอใจแลกเบอร์ ขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับปีนี้ก็เต้นปีเดียวปีหน้าไม่เต้นแล้ว
แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแก้ฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอออยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ ใจคงขาดวิว หากเธอโดนซิวเพราะมีมือดีโชว์ไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังมีไว้ก่อนแค่นี้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอ โทร โอ้โอ้
เอาเต้นให้ดีๆฮะ เดี๋ยวคุณจะตั้งวงดนตรีแล้วหาแดนเซอร์แถวนี้เนี่ย
ได้ยินเสียงใจ
ออกงานได้เลยเนี่ย ค่าตัวแพงนะเดี๋ยวนี้แดนเซอร์ อย่าคิดว่าเป็นการเต้นกินเรากินนะครับตอนนี้เขาบรรจุเข้าเป็น ระดับปริญญาตรีแล้ว เพลงไทย เพลงลูกทุ่ง มีถึงระดับปริญญาตรีนะครับ
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าไม่รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้
จบแล้วครับขอตบมือนะครับ